สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน มื้อนี้ยายบุญมาเจอกันในช่วง เย็นของประเทศไทยช่วงบ่ายของบ่ายสองครึ่งของประเทศสวีเดนพี่น้องมื้อนี้เป็นหยังยายบุญคือมาสายแท้วะติเออคือเฮ็ดคลิป สายแท้วะติพี่น้องยายบุญซิมเห็ดก่อนนะ ยายบุญตื่นสายพี่น้องมื้อนี้ตื่นลงมาเกือบเที่ยง มาเฮ็ดอีหยังกินแล้ว จัวจี ไปล้างหน้าล้างตากลับมากินนั่นกินนี่ มันก็สายเนี่ยมันก็สวยอ่ะแม่นบ่พี่น้อง ยายบุญจะกินเห็ด อืมแซ่บหวาน อันนี้เห็ดของพ่อใหญ่ เห็ดแคนตาเลนเห็ดเหลืองอะไรพี่น้อง ผัดใส่ไข่ ผัดด้วยเนยนะคะเอาเนยเป็นน้ำมันผัด ผัดเนยใส่ไข่ใส่ฮอทดอกใส่หมู นะคะ ใส่หอมหัวใหญ่ เรากินไปครึ่งหนึ่งแล้วกินแล้วเฮ็ดงานของเราน่ะพ่อพ่อใหญ่น่ะเรากลับไปของเราล่ะพี่น้อง เก็บเหล็กเก็บ เศษอันนั้นอันนี้ไปทิ้งไปพูนบอนที่เขาทำลายขยะพุ่นน่ะ สองรอบแล้วมันนี่ก็พวก ยางรถยางเก่ายางหยังที่บ่ใส่ที่หยังแล้วก็ขนออกไป ยายบนก็เฮ็ดกินแล้วก็ไป ล้างหน้าล้างตาสาสางล้างกาย แล้วก็มานั่งกินข้าว ก็บ่ได้ลงคลิปดอกพี่น้องแต่ว่าบัดนี้คิดอยาก ยายบนก็เลยมาต้มอันนี้ บ่แม่นต้มยายบนมาแกง ก็เลยมาแกงเห็ดพี่น้อง กินข้าวหม้อนี่ล่ะอันนี้คือเป็นหม้อเด้พี่น้อง <laughs> นี่คือเป็นหม้อได้นี่ อ่ะเดี๋ยวยายบนนั่น จัดการกับอันของพ่อใหญ่จักแป๊บกันพี่น้องเดี๋ยวมากินข้าวมากินนั่นแกงเห็ดน้ำกัน ก็สิกินข้าว หม้อก็บ่คือพี่น้องตักออกก่อน ไข่เห็ดอันนี้เป็นหยังคือเป็นเห็ดขาวๆอ่ะติอันนี้เห็ดขาวๆนี่เป็นเห็ดคายูว่านเห็ดหวานเห็ดเผิงหวาน แต่ปีที่แล้วได้พี่น้อง นี่ผมก็เลยเอาเห็ดเหลืองๆนี่มาแกงใส่น้ำหน่อยหนึ่งหยุมหนึ่ง แกงกินเล่นซื่อๆเนี่ยพี่น้อง เอาไว้โดนหลายมัน มันสิหอดของใหม่อีกแล้ว มันสิหอดของใหม่อีกแล้วมันยังเหลืออีกถุงหนึ่งคนเด้ พี่น้อง มันยังเหลืออีกถุงหนึ่งพ่อใหญ่เราบ่กินน้ำในเห็ดเห็ดขาวนี่เห็ดคาอยู่ว่านนี่เราบ่กินน้ำพี่น้อง ยายบนก็ เฮ็ดจังไดกินยังสิเบิดบัดนี้ ก็เลยเอามาต้มมาแกง แกงใส่หยังเสียที่แต่บ่มี บ่มีผักกีตูพี่น้อง บ่มีผักอีตูยายบลแกงแบบลาวๆแกงเปิดเฮานี่แหละ ใส่น้ำยานาง ใส่น้ำยำนะใส่น้ำยานางใส่ อ่าพริกแกงก็คือเฮาตำเองพริกแกงกับข่าตะไคร้ใบบักกูด แล้วก็กระเทียมหอมนะคะตำใส่กัน ตำใส่กันใส่บักพริก มันนี่ก็เอามาลงใส่หม้อแกงนะคะใส่ปลาร้าชูรสน้ำปลานี่แหละพี่น้องรสดีนิดนึง มันก็ยังแซ่บอยู่นะแต่ว่า ถามว่าเนื้อมัน มันแน่นมันหวานคือเก่าบ่มันก็บ่ได้มันบ่ได้แน่นคือเก่าพี่น้อง เพราะว่าเฮาฟิตไว้เนาะ อืม ดอกมัน ดอกตุ่มๆมันได้พี่น้องนี่บนผ้า อืม อืม เจอที่แต่บ่มีผักยีตูใส่หอมๆพี่น้อง แซ่บ ดอกตุ่ม นุ่งเสื้อแขนยาวเตรียมพร้อมสิลงไปข้างล่างสิลงสิไปเข้าสวน มื้อนี้ยังบ่ได้เฮ็ดหยังเลยพี่น้องเอ้ย อืม เจ้าบุญสิมากินตรงดอกมันเนี่ย บอกน้อง ดอกอ่อนๆมัน อันนี้เป็นขามันที่ส่วนขามัน ขามันค่ะ ถ้ามันเป็นของสดๆใหม่ๆเนี่ยมันก็หวาน คือหนังเนื้อไก่ ปีนี้สิลองอบ สิลองเอามาอบ เห็ดคาอยู่บ้านเนี่ย ถ้ามันออกหลายๆ สิไปเก็บมาอบเอา อบไปบ้าน อืม อืม ดอกมันเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวบนเสียวมือหยิบให้เบิ่ง เป็นดอกเห็ด ดอกน้อยๆสิแซ่บ ถ้าเป็นบ้านเฮาเนาะ มีหยอดผักขามีหยอดผักอีตูมาถิ่มใส่ อืม เมื่อคืนนี่ ก็ต้องว่าเมื่อคืนแหละเนาะพี่น้องเพราะว่า ยายบนกลับมาฮอด กลับมาฮอดบ้านสองทุ่ม พากันไปช่วงหกโมงแลง ที่เรียกไปป่า ไปป่าแรก ที่พ่อไว้ที่ว่ามัน เป็นดอกน้อยๆเหลืองเออเฮอ มันก็ออกบ่ได้พี่น้อง ฝนบ่ตก ฝนบ่ตกมันก็พุดขึ้นมาบ่ได้มันก็ตะปะตะแปะอยู่คือเก่า ดอกไดโผล่ขึ้นมาได้ ถ้าก็ไปกินมัน บัดนี้ก็เลยพากันขี่รถ มาเรื่อยๆเรื่อยๆมานำทางมาเรื่อยๆมาทางเก่านั่นล่ะมาทางที่ไปได้อยู่ข้างทางมื้อนั่นน่ะ มาทางเก่าบัดนี้ เพราะว่ามันสิบ่ได้แล้วเด้ บอกพ่อใหญ่รุ่นนี่ขับรถช้าๆ บัดนี้เลี้ยงเออเฮ้ออยู่น้ำข้างทางพี่น้อง หาน้ำข้างทางมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เจ๊เด็กเยอะบอกก็สังเกตมั้ง เขาโกยอีหยัง เขาดึงมอด หญ้ามอดออกเป็นเป็นก้อนเป็นงนเป็นงนออก ที่เรียกเยอะมันก็ว่ามันห้อยหมูดุด หมูยังจะมาดูดอยู่ข้างทาง เลยสังเกตมาเรื่อยๆ บัดนี้พอพ้นจากบนเขาเขาโกยอะ ดอกเหลืองอันซ้อนอันเส้นบัดนี้ลงไปเบิ่งไม่ เป็นยุ่มเป็นยุ่มอยู่ แต่ว่าดอกมันไม่ใหญ่ ฝนน่ะถ้ามันฝนตกแน่ งดไปแน่ตกไปแน่นี่ตกเว้นมือนี่ จีตะสิออกคักเรื่องเออเฮ้อพี่น้อง แต่นี่ฝนเวลา เวลาตกชุกมันก็ชุกอีหลี ตกสามมือต่อกัน สามมือสี่มือต่อกัน เวลาบ่ตกก็บ่ตกมันก็แห้งติละบัดนี้ ถ้าตกคักหลายมันก็เน่า เสื้อมันเน่า เห็ดก็บ่เกิด คันแรง ก็แรงโพด พอเห็ดสิออกมามันก็ตายมันก็แห้งเหี่ยวลงไปมันก็บ่ผุดขึ้นนะ อืม อืมบดเครื่องหม้อ ช่วงเอาปาดมาล้าง เก็บใส่ตู้ใส่หยังแล้ว พักก็นอนเที่ยงคืนตีหนึ่ง บัดนี้ดูความที่เฮายางเนาะ ยายบงก็มากินยารัดไว้ย่านไข้ มันแซ่สมองแซ่ดัง กินยาแก้แพ้รัดไว้โอ้โหพี่น้องนอนบ่อยากตื่น พอดีว่า ลืมปิดเสียงโทรศัพท์ ลูกค้า เอฟ ซี โทรมาสั่ง มาถามเรื่องครีมโทรมาโทรมาสั่งปลาร้า ปลาร้าบอง โทรมาถามเรื่องครีม โทรศัพท์ดังดูตัวดูก็เลยได้งัวเงียงัวเงียก็เลยได้ลุก บัดนี้ก็ ว่าก็โทรมาว่าอยู่น้องอยู่แคนาดา โทรมาสั่งสั่งของไว้แล้วล่ะ บัดนี้แกก็สิโอนเงิน แกก็เลยมาบอกว่าแกโอนบ่ได้ มื้อเช้านี้เนาะ บ้านไปกดรหัสผิด แกก็ย่านทั้งนี้ท่าก็เลยโทรมาบอก เดี๋ยวผมก็ แชทคุยกับ ลูกค้า เอฟ ซี ทั้ง ทั้งที่ เพิ่นเคยสั่งครีมแล้วเพิ่นเพิ่นสั่งเพิ่ม เพิ่นสั่งครีมแล้วเพิ่นสั่งเพิ่มสั่งมาอีกรอบสองรอบสามสี่นะ บัดนี้ก็ บางคนก็โทรมาถามอยากได้ปลาร้าบอง อยากได้ไปขายต่อสิอ่าส่งให้แบบใดตอนนี้ยาย อ่าอยู่ต่างประเทศน่ะอยู่บ้านมีคนเฮ็ดให้บ่มีของบ่อืม ยายบลก็เลยมาเว้าสู่ฟังก็เลยว่าเออมีลูกเฮ็ดเฮ็ดแทนยาย ตอนนี้มีขายทุกอย่างบ่ว่าจะเป็นครีมบ่ว่าจะเป็นปลาร้าบองสับ ปลาร้าบองนี่เฮาสิเฮ็ดสูตรสุกเลยเด้อพี่น้อง ไม่มีการเสียไม่บูดนะคะแล้วก็บ่เผ็ดจนเกินไปกลิ่นไม่แรงนะคะทุกคนสำหรับ ผู้ใดที่เคยสั่งของยายบลไปกินแล้วนะคะจะรู้ดีว่ารสชาติเป็นอย่างไรกลิ่นเป็นจังใด นะคะกินนี่บ่คือของผู้อื่นดอกพี่น้องมันบ่ได้เหม็นบ่ได้ฉุนแบบเปิดออกแล้วถือกินบึ้มแล้วบ่ใช่นะคะ ยายบลเฮ็ดสูตรที่สุกทั้งเครื่องเทศ นะคะสุกทั้งเครื่องเทศสุกทั้งอันเนื้อปลาที่ อ่าเป็นเนื้อปลาบดที่เฮามาเฮ็ดปลาร้านะสุกเบิดทุกอย่างนะคะ แต่ว่ามันก็มีสูตรของเขามีมีสูตรของเฮาแหละก็บ่เฮ็ดคือคนอื่นเขาเนาะก็เลยแบบว่า อยู่ได้นานแล้วรสชาติแตกต่างกลิ่นแตกต่างนะคะบัดนี้ก็ ลูกค้าที่เพิ่น ได้กินแล้ว เพิ่นก็เลย โทรมาถามโดยที่เพิ่นได้กินนี่เพิ่นบ่ได้กินแบบว่า เพิ่นซื้อไปเองเด้พี่น้องมีเพื่อนซื้อไปสู่กินอืม มีเพื่อนซื้อไปสู่กินเราก็เลยอยากได้ กินแล้วติดใจในรสชาติติดใจในอ่าการที่กลิ่นมันไม่ฉุนไม่เหม็นกินบ่แห้ง เก็บไปได้โดน เพิ่นก็เลยสั่งมาบัดก็เลยโทรมาถามอืม โทรมาถามยายบลเพราะว่ายายบลมีเบอร์โทรนะคะมีโลโก้มี แบรนด์เป็นของตัวเองมันก็เลยแบบว่า อ่าได้ โทรได้อีหยังได้โทรมาหายายบลก็รับก็คุยกัน ก็ต้องขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะคะคนที่บ่ได้สั่งของ บ่ขอบคุณที่ขอบคุณเหมือนกันนะคะขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ให้คำแนะนำโน่นนี่นั่นนะคะแล้วก็ ติดตามเป็นกำลังใจยายบลนะคะก็ เหมือนกับสนับสนุนอีกช่องทางหนึ่งนะคะเนาะ อ่ะยายบลกับบ่สู้ฟังล่ะพี่น้อง สิลงสวนบ่แม่นหยังดอกนี่สามสองโมงครึ่งแล้วตอนนี้ อีหยังก็กินอิ่มแล้วอิ่มแล้วมันจะง่วงนอนพี่น้อง อิ่มแล้วง่วงนอนคันบ่เฮ็ดหยังยายบลง่วงนอน ตั้งแต่พัดฉีดยาวัคซีนมา วัคซีนไข้หวัดใหญ่ จะเป็นคนที่แพ้วัคซีนก็บ่จักพี่น้อง ฉีดโควิดก็คือกัน ฉีดยามใดก็เป็น ฉีดวัคซีนซื่อๆก็เป็น เมื่อยง่วงนอน กินแล้วมีแต่ง่วงนอน เป็นขี้คร้าน เป็นบ่อยากเฮ็ดหยัง ต้องฝืนตัวเอง อีตนพ่อใหญ่เราเฮ็ดงอกงองอกเฮาก็ต้อง เฮาบ่เฮ็ดแนวหนึ่งเฮาก็ต้องเฮ็ดแนวหนึ่งซอยเลาแหน่จังซี่นะพี่น้องเลาเลาน่ะบ่ให้อีบนเฮ็ด อืมอยู่เมื่อยอยู่บ่ต้องไปเฮ็ดดอกอยู่มา holiday อยู่มาพักผ่อน อยู่บ่ต้องเฮ็ด อันนี้คือคำอันนี้ที่คำเราบอกพี่น้อง เฮาก็เลยโตนเลาเลาตื่นขึ้นมาแล้วก็ มา ชงกาแฟเฮ็ดอิหยังของเรานี่เราก็เฮ็ดขึ้นไปให้เฮา แต่งของของกินไปให้เมีย จักอันอีหยังอ่ะเซเรียลเขาเอิ้นอีหยังน่ะ ธัญพุงธัญพืชน่ะใส่นงใส่นม จักอันน้ำวิตามินซีจักกาแฟ ใส่ถาดโยกขึ้นไปถวายเฮาฮอดบ่อนนอนพี่น้อง กินแล้วก็ลีลากเลียนอนต่อก็มีห้างเทียก็อาตอบโทรศัพท์แน่โหลดคลิปแน่หยังแน่ก็เป็นงานเจ้าของก็ก็แก๊กๆในโทรศัพท์แล้วก็เข้าใจได้พ่อใหญ่น่ะอืมแล้วก็บ่ได้ว่าอีหยัง ปานนี้ ยายบนน่ะ บ่อยากนอนเพราะว่าหยัง มันสิอ้วนแล้วก็สิเฮ็ดให้เฮาแบบเคยตัวขี้คร้านนี่นะพี่น้อง แล้วผมก็สิไปลงสวนตัวบัดนี้ แล้วเสือนี่มาให้ใหม่อีกแล้วนี่ เม็ดเลดิด เม็ดเลดิดเห็นเฮากินดี ซื้อมาให้อีกแล้ว ยายบนสิเอาไปมักเอาไปหว่าน เพาะอันนี้ก่อน เอาสำนีเด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณหลายๆค่ะ